สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เปิดเทอมวันแรกเราก็จะมาเริ่มต้นเรียนวิชาภาษาไทยกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีนะคะ เปิดไปที่หน้า บทที่ 7 นะคะ บทที่ 7 หน้าที่ 62 นะคะ หน้าที่ 62 มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องบทที่ 7 กันก่อนนะคะอันดับแรกสะกดเลยค่ะ พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก เพื่อน รอ อะ กอ รัก พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก เพื่อน ลอ เอ นอ เลน ไม้เอก เล่น อ่านว่า เพื่อนรัก เพื่อนเล่นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดู เนื้อหาข้างในกันต่อเลยนะคะ มาดูกันที่รู้จักคำนำเรื่องนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เอาละค่ะ สะกดเลยค่ะ ถอ อู ถู วอ อิ งอ วิง ไม้เอก วิ่ง พอ โอ นอ พล ไม้เอก พ่น หอ อัว หัว รอ อเราะ อ่านว่า หัวเราะ คอ อู คู ไม้โท คู ขอ เอา เขา ไม้เอก เข่า คูเข่า ออาบออาบ นอำนำ ไม้โท น้ำ อาบน้ำ สออะบอสับ ปออะปะ รอโอดอรถ สับปะรด ผออาผา ไม้โท ผ้า นอไอใน สอไอใส ไม้เอกใส่ ชอแอแช ไม้เอกแช่ ตออางอตาง ไม้เอกต่าง ออิมออิม ไม้เอกอิ่ม ขอแองอแข็ง ไม้เอกแข่ง ลอแอวอแลว ไม้โทแล้ว กอองอกอง ออกออก ทออะงอทัง ไม้โททั้ง ลออะนอลัน ไม้เอกลั่น ลอโองอลง ตอโอนอตน ไม้โทต้น หอลออะงอหลัง ฮออาฮาไม้เอกห้า ฮออาฮาไม้เอกห้า ห้าห้า ชออะชะ งอโอกอโงก ชะโงก คอวออามอความ สออุขอสุข ความสุข คอวออามอความ สออะสะ ออาดออาด ความสะอาด เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูให้นักเรียน ฝึกอ่านแค่ถึงหน้านี้ก่อนนะคะ หน้าที่ 60 หน้าที่ 64 รู้จักคำนำเรื่อง นักเรียนอ่านเสร็จแล้ว อ่านเฉพาะหน้านี้แล้วส่งคลิปให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ